ภูเก็ตขอเล่นเลขศูนย์ความ perfect ก่อนเปิดเกาะหนึ่งกรกฎาคมเลิกกักตัวให้ได้ ก็เคยพูดข่าวไปว่าภูเก็ตก็คือต้องเป็นเลขศูนย์ ศูนย์การติดเชื้อก่อนที่จะเปิดเกาะให้ได้ ไม่รู้ว่ามาจากส่วนกลางหรือเขาคิดของเขาเอง เอ่อแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีข่าวประมาณว่าคนจะเข้าเกาะก็จะต้องออกค่าตรวจเองเป็นแบบ Rapid Antigen Test สี่ร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมซึ่งก็ก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้มาได้สักพักตั้งแต่มีเว็บสามแล้วนะ ก็เลยโวยวายกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอ้างว่าอ่าหมายถึงทางจังหวัดเนี่ยบอกว่าไม่มีงบประมาณแล้วอะไรอย่างนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของส่วนกลางด้วยอ่ะเพราะว่าส่วนกลางเนี่ยเวลาเราตอนที่ยังได้เงินเยอะๆอยู่อ่ะตอนที่โควิดยังไม่มา ก็คือจังหวัดเขาก็ได้รายได้มาเท่าไหร่ใช่ไหมเขาต้องส่งเข้าส่วนกลางหมดก็เลยสงสัยว่าไอ้ส่วนกลางนี่แหละงบประมาณไปไหนหมดใช่ไหมแทนที่จะมาตรวจให้หรืออะไรเงี้ยอันนั้นก็เรื่องนึงแต่อีกเรื่องนึงก็คือที่ว่าตามหัวข้อที่เขาบอกว่า อยากเล่นเลขศูนย์ความ perfect ก่อนเปิดเกาะเนี่ย เปิดเกาะตามกำหนดการคือหนึ่งกรกฎาคมที่ว่าจะเลิกกักตัววงเล็บหมายเหตุตัวเล็กๆคนเข้ามาต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มอันนี้หมายถึงจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าตอนนี้คือในประเทศนะคนในประเทศโดนเท่าเทียมกัน ก็คือต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วเช่นเดียวกัน <laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่ตลกยังคำไม่ออกคือถ้าเกิดว่าไม่ฉีดครบสองเข็มอาจเฉพาะคนในประเทศนะก็มีข้อยกเว้นว่าจะต้องตรวจ Rapid Antigen ก็จะตรวจให้อะไรประมาณนี้เพื่อนๆลองคิดดูนะเหมือนปีที่แล้วเลยที่ภูเก็ตโมเดลเดือนตุลาก็จะเปิดแต่ว่าตั้งเป้าว่าจะต้องไม่มีการติดเชื้อเลยผลปรากฏว่าคือแป๊กแป๊กเลยครับสุดท้ายมีคนเข้ามาได้หมายถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยแค่ไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นเองคือเคยพูดไปว่าถ้าจะเปิดท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยต้องมีการเตรียมใจเอาไว้ ขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนบนเกาะจะต้องติดโควิดอันนั้นหมายถึงก่อนจะมีวัคซีนนะตอนนี้มีวัคซีนแล้วก็จะเป็นอีกเรื่องนึงว่าไม่ควรจะกลัวแล้วอะคืออีกแค่เดือนกว่าๆคุณจะเปิดรับต่างชาติแล้วอะถ้าตอนนี้คนไทยที่อยู่ในประเทศเนี่ยจะเข้าภูเก็ตเพื่ออะไรสักอย่างนึงเพื่อท่องเที่ยวหรือเพื่อทำงานหรือเพื่อมาเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูสิ ก็เห็นเขาบอกว่าภูเก็ตฉีดไปครึ่งเกาะแล้วนะหมายถึงว่าโดสแรกนะ ฉีดไปครึ่งเกาะแล้วก็คงเป็นแสนคนอยู่ใช่ไหมจะได้ test เลยว่ามันกันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เตรียมใจไว้เลยอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาจจะมีการติดอาจจะแต่ติดแล้วเราก็รีบรักษาจบระดมการแพทย์มาเลยคือทำให้มันเป็นวาระแห่งชาติหรืออะไรประมาณนี้ไปว่าจะต้องเปิดให้ได้หนึ่งกรกฎาคมระดมการแพทย์มาถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อก็รีบรักษาจบแค่นั้นเองแต่ก็ฉีดไปครึ่งนึงแล้วใช่ไหมกว่าจะกรกฎาคมสักสามในสี่เป็นอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าต้องการคือให้ทดลองดูก่อนกับคนในประเทศให้เขาเข้ามาให้เขาเข้ามาไม่ต้องตรวจดูว่าไอ้ที่ฉีดไปเนี่ยมันจะยังไง แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นมาตรการของส่วนกลางหรือเปล่าคือพวกที่อยู่บนหอคอยอ่ะว่าแบบเฮ้ยคุณอยากจะเปิดเนี่ยคุณต้องศูนย์ก่อนเปิดนะอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะให้คุณเปิดไอเนี่ยไอพวกบนหอคอยเนี่ยก็คือภูเก็ตเขาก็เลยต้องแบบพยายามเล่นเลขศูนย์ให้ได้ตามนโยบายของส่วนกลางหรือเปล่า คือมันเป็นอะไรที่ขัดขืนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยว่าพวกนั้นเอออยากจะเปิดประเทศแต่ก็ยังจะเรื่องมากอีกก็คือสรุปว่าเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกคือเขาอยากเองแล้วเขาก็อยากจะให้มัน perfect สุดๆก่อนเปิดซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเดี๋ยวคิดดูนะถ้าคุณเปิดแล้วเนี่ยต่อให้ฉีดวัคซีนไปทั้งเกาะแล้วเนี่ยเกิดมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาบ้างเนี่ยคุณจะกลับมาปิดต่ออีกไหม นะครับอย่างแรกคือเขาอยากเองอย่างที่สองก็คือส่วนกลางที่อยู่บนหอคอยแล้วก็เอาแต่เล่นนโยบาย perfect คือบีบว่าจังหวัดต้องทำแบบนี้ถึงจะให้อนุญาตอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีอยู่สองแบบนะครับ <laughs> ก็โม้มาเองซะเยอะอันนี้มีอยู่สองข่าวด้วยกันข่าวแรกคือผู้ว่าภูเก็ตวอน เข้าใจหน่อยเข้มงวดเข้าออกเคลียร์โควิดเร่งเปิดเกาะหนึ่งกรกฎาคม ก็ที่ข่าวว่าคนจะเข้าก็คือต้องมีการตรวจ Rapid Antigen แล้วก็จ่ายเองสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมที่มีคนโวยวายนั่นแหละผู้ว่าก็ขอความเข้าใจว่าเราอยากได้ความ perfect ก่อนเปิดซึ่งซึ่งอย่างที่บอกไม่รู้ว่าเขาคิดเองหรือส่วนกลาง จ๊อบเดาไว้ก่อนนะไอ้ส่วนกลางนั่นแหละ นโยบายบนหอคอยอ่ะผู้ว่าภูเก็ตวอนสังคมเข้าใจคุมเข้มช่องทางเข้าออกก็คือเข้าทั้งทางเครื่องบินแล้วก็ทางด่านทุกด่านเนี่ยนะก็จะต้องมีถ้าไม่ใช่ฉีดครบสองเข็มแล้วแล้วก็จะต้องมีการตรวจ Rapid Antigen เสียค่าตรวจเอง เอ่อหวังคุมโควิดให้เร็วที่สุดเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวหนึ่งกรกฎาคมนี้ ก็ผู้ว่าภูเก็ตบอกว่ากรณีจังหวัดภูเก็ตมีคำสั่งให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโควิดหลายมาตรการพร้อมกันจำเป็นมากเนื่องจากมีจุดมุ่งหมายจะเปิดเมืองให้ได้ตามนโยบายของรัฐบาลคือหนึ่งกรกฎาคม โดยเฉพาะการเดินทางเข้ามาทางบกด่านท่าฉัตรชัย ก็มันเป็นสะพานเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมคงจะเป็นทางนั้นแหละเอ่อหากผู้ที่จะเข้ามาไม่มีเอกสารยืนยันว่าได้รับวัคซีนครบสองเข็มตอนนี้จะมีสักกี่คนที่ครบสองเข็ม ส่วนน้อยมากๆแน่ๆหรือว่าไม่มีผลตรวจว่าปลอดโรคโควิดจะต้องกักตัว home quarantine เออ ผู้ที่เดินทางเข้ามาพักอาศัยในจังหวัดภูเก็ตโดยเริ่มใช้มาตรการนี้ตั้งแต่สิบแปดพฤษภา คือถ้าไม่ ตรวจมาหรือไม่ได้ฉีดครบสองเข็มก็จะต้องไป home quarantine ต้องไปกักตัวที่บ้านคือนโยบายที่ไม่สมกับเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลยแม้แต่นิดเดียว ก็เข้าใจว่าจะเล่นความ perfect ให้ได้แต่ว่า มันเป็นช่วงจังหวะเหมาะไหมที่จะทดลองว่าถ้าแม้แต่ในประเทศก็ยังจะติดอีกเนี่ยก็จะได้ดูว่าจะแก้กันต่อไปยังไงคือต้องตั้งไว้ก่อนว่ายังไงคุณก็จะเปิดแน่ๆเพียงแต่ว่าไม่มีทางเป็นศูนย์ได้ต่อให้ฉีดวัคซีนไปแล้วก็ไม่มีทางเป็นศูนย์ได้ต้องคิดแบบนี้ไว้ก่อน แล้วก็จะป้องกันยังไงถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาไม่ใช่ว่าจะเอา perfect เอาแบบวันก่อนที่แซวไปว่าเหมือนเจ้าสาวจะกำลังจะแต่งงานนี่รีดหุ่น perfect ไร้ไขมันเลยอ้าวแล้วพอแต่งไปแล้วอ่ะห้ามอ้วนอีกเลยใช่ไหมหรือจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าผู้ที่เข้ามาให้ข้อมูลติดต่อไม่ถูกต้องหรือโทรไปแล้วไม่รับสายเป็นประเด็นที่เจ้าหน้าที่เร่งแก้ปัญหานี้ปรับวิธีการดำเนินการและตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อการควบคุมโควิดการกักตัวที่บ้านในชุมชนต่างๆที่เข้ามาพักอาศัยจะใช้ระบบสังคมในแต่ละพื้นที่ช่วยกันกดเอ่อช่วยกันดูแลแล้วก็ที่มีคลิปว่ามีคนโวยวายว่าจะต้องจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยส่งผลกระทบต่อจังหวัดมากเกิดการเข้าใจผิดไปทั่วประเทศมีการขยายผลไปเรื่องของการเมืองขอให้ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดภูเก็ตเพื่อร่วมกันควบคุมโรคอ่ะก็แก้ตัวแบบนี้แค่นั้นเอง คือ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยราชการเขาไม่ได้มารับหน้าเองในการเก็บแต่เขาจ้างเอกชนมาเก็บแล้วคนที่โดนด่าคือเอกชนที่ถูกจ้างมาคือเรียกได้ว่าออกนโยบายมาปุ๊บเสร็จแล้วก็ไม่รู้นะอันนี้คิดเองก็คือแล้วก็ไปหลบอยู่ข้างในแล้วก็ให้คนที่ตัวเองจ้างมาเนี่ยมารับหน้าเสือแทน โอ้แล้วมาตรการอันนี้ <laughs> จะเรียกว่าดีมากเหรอก็บอกว่าถ้ามาทางเครื่องบินเนี่ยถ้าไม่ได้ตรวจโรคมาจากต้นทาง คือดอนเมืองกับสุวรรณภูมิเขาไม่ได้มีตรวจให้นะแสดงว่าใครจะมาภูเก็ตนี้ต้องไปวิ่งตรวจตามคลินิกใช่ไหมถ้าไม่ตรวจโรคมาจากต้นทางสายการบินจะไม่ขายตั๋วเครื่องบินให้อันนี้มั่วแล้วสายการบินอ่ะเขาขายแต่เขาจะไม่ให้ขึ้นเครื่องอันนี้มั่วแล้วเคยเดินทางบ้างไหม ไม่รู้ใครพูดนะอันนี้ เขาก็อ้างว่าเพื่อความอุ่นใจสมัยก่อนเนี่ยบินมาเนี่ยใครเป็นโควิดหรือไม่เป็นเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดตรวจโรคมาจากต้นทางเนี่ยอุ่นใจกันทั้งลำวงเล็บใครอุ่นใจคุณหรือเปล่าคือคนเดินทางเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเครื่องบินเขาก็มีระบบระบายอากาศที่ดีอยู่แล้ว ที่ออฟบอกว่าเล่นความ perfect เพราะว่าตรงนี้เขาบอกเลยว่าน่าจะเป็นมาตรการหนึ่งที่ต่อไปจะพยายามปิดจุดอ่อนทุกอย่างเพื่อทำให้ดีที่สุด เป้าหมายคือภูเก็ตปลอดภัยนี่แหละครับเป็นมาตรการที่คิดมาจากคนที่อยู่บนหอคอย ไม่ได้บอกว่าใครนะอยู่บนหอคอยเขาก็จะแบบไม่เคยเข้าใจโลกใบนี้แล้วเขาก็จะพยายามคิดแบบที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง อันนี้นะครับโฉมหน้าของผู้ว่าจังหวัดนี้นะครับไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไร ก็เคยค้นมาคือไม่ได้เป็นคนภูเก็ตนะครับแต่ว่าย้ายมาจากจังหวัดเอ่อเป็นผู้ว่าของจังหวัดทางภาคอีสานมาก่อนแล้วก็ย้ายมานะครับครับก็พูดเฉยๆอันนี้คือยังทำเป็นบอกอีกนะครับเออภูเก็ตเนี่ยอยู่ได้จากการที่มีคนข้างนอกเข้ามาเที่ยวแล้วข้างนอกเนี่ยมันรวมถึงคนในประเทศด้วยไหมถ้าไม่มีคนจากข้างนอกเข้ามาเที่ยวเราเดือดร้อนมากแสนสาหัสช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้ตั้งนานแล้วหากท่านเข้ามาเที่ยวอยู่ในช่วงที่เรากำลังทำความสะอาดบ้านให้สะอาดที่สุดก่อนจะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาทางภูเก็ตต้องขออภัยในความไม่สะดวกก็เลยสงสัยว่า แล้วที่ยังไม่ได้พูดเลยคือเปิดรับต่างชาติที่ฉีดวัคซีนเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าสมมุติสมมุติซึ่งโอกาสมันต่ำมหาต่ำอยู่แล้วเพราะทางประชากรในจังหวัดก็ฉีดคนเข้ามาก็ฉีดแต่เกิดมีเคสติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะเล่นกลับมาเล่นนโยบายนโยบาย perfect อย่างเช่นกักตัวที่บ้านหรือต้องตรวจโควิดก่อนมาอีกไหม หรือจะกลับไปปิดอีกไหมก็เลยมองว่าคนมาบริหารเนี่ยได้เข้าใจเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างไหม เขาก็ขออภัยในความไม่สะดวกเพราะว่าเราจะทำความสะอาดบ้านเล่นเลขศูนย์ให้ได้แล้วหลังจากที่เปิดแล้วล่ะมันมีเชื้อเพิ่มขึ้นมาคุณจะทำอย่างไร อันนี้ไม่ได้บอก อันนี้เขาขายพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วขอโทษที่ต้องเป็นภาระในหลายเรื่องที่เดินทางเข้ามาหมายถึงว่าเป็นภาระที่ในการเดินทางเข้ามาที่ออกมาตรการนี้ทำให้เป็นภาระแต่อีกระยะหนึ่งจะเข้าที่เข้าทางจะมีเวลาเตรียมตัวในการมาภูเก็ตมากขึ้น งงแล้วเนี่ยงงแล้วจะมีเวลาในการเตรียมตัวมาภูเก็ตมากขึ้นงงนะถ้าบอกว่าเดี๋ยวสักพักจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะปลดมาตรการนี้ในภายหลังเอออันนี้เข้าใจจะมีเวลาในการเตรียมตัวมาภูเก็ตมากขึ้นหมายความว่ายังไง ก็จากมาตรการแบบนี้ก็ทำให้ตอนนี้ไม่มีผู้เอ่อบางวันมีผู้ติดเชื้อนิดนึงบางวันไม่มีเป็นความสำเร็จของทุกคนก็คือบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วถ้าเกิดว่ามันเปิดแล้วมันกลับขึ้นมาอีกจะว่ายังไง คือมันเหมือนกับว่าฉันอยากจะหาเงินเต็มแก่แล้วนะแล้วฉันก็อยากจะ perfect ด้วยนะฉะนั้นฉันเชื่อว่าถ้าฉัน perfect แล้วก่อนเปิดเนี่ยต่อไปฉันจะ perfect ไปเรื่อยๆเข้าใจไหม ตอนนี้ทางเราฉีดวัคซีนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน โดสต่อวัน ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่แสน กว่าโดสก็น่าจะทันนะครับถ้า speed ประมาณนี้ ก็ต่อมาที่ข่าวที่สองคือข่าวแรกเนี่ยในมุมของคนที่จะเข้ามาจากภายนอกหมายถึงจากนอกประเทศที่จะมาเที่ยวเนี่ยเหมือนจะดูดีว่าเขาจะพยายามเปิดให้ได้หรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับเราที่ติดตามเรื่องนี้มานานเนี่ยรู้นิสัยกันดีว่าจังหวัดนี้จิตตกแค่ไหน ทั้งไม่สมกับเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเลย นะครับก็ดีคือดีถ้าเกิดทำได้จริงแต่แค่สงสัยว่าแล้วถ้าเกิดเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมาอีกเนี่ยคุณจะทำอย่างไร คุณจะได้เตรียมแผนเรื่องนี้เอาไว้ไหมถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคช่วงนี้ขอเล่นความ perfect นะแต่ว่าหลังจากนี้ถ้ามีคนมาเที่ยวแล้วแล้วก็วงเล็บเขาต้องฉีดวัคซีนด้วยเนี่ยแล้วเกิดมีการติดเชื้ออีกเนี่ยเราจะมีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่เอออันนี้โอเค ครับแล้วก็ข่าวที่สองคือ Kick off ภูเก็ต Sandbox ฟื้นเศรษฐกิจต่อชีวิตคนท่องเที่ยว ก็เริ่มต้นมาด้วยความสงสัยเลยว่าหลายคนตั้งคำถามว่าท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดแล้วลอกแล้วแล้วลอกเล่าใช่ไหมประเทศไทยกำลังติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่มันก็น่าแปลกใจว่ารัฐบาลยังจะเดินหน้าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่กักตัวแล้วจริงๆหรือ ก็มันก็ผิดกับปีที่แล้วที่เลขศูนย์ความ perfect นิดนึงก็ไม่ได้แต่นี้คือกลายเป็นว่าจริงๆก็ก็ก็ไม่แปลกใจเพราะเคยบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวคือเราเล่นเลขศูนย์ตอนปีที่แล้วจำได้ไหมครับขู่กันรายวันมีเพิ่มขึ้นมาสักหนึ่งคนนี่ก็ไทม์ไลน์กันวุ่นวาย แล้วตอนนี้คือเหมือนกับเสียความบริสุทธิ์ไปเยอะแล้วไงก็นะยังไงก็ได้แล้วตอนนี้ก็เหมือนฝรั่งนั่นแหละเขาก็ติดเยอะแล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสไงอันนี้ก็เหมือนกันคือบริสุทธิ์ไม่ได้แล้วอะ หรือหากเกิดการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาพร้อมกับนักท่องเที่ยวต่างชาติรัฐบาลจะรับมืออย่างไรแค่นี้ทุกคนในประเทศยังบอบช้ำไม่พอหรือเอาตกลงเป็นข่าวด่าใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าคนเขียนเขารู้ไหมว่า อันนี้คือคนที่จะเข้ามาไม่กักตัวเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสก่อน แล้วถ้ายังจำกันได้ประเทศเรามีแนวทางเปิดรับต่างชาติตั้งแต่ไตรมาสสามปีที่แล้วอ่าเป็นช่วงที่ออฟเริ่มพูดข่าวการเปิดประเทศ แล้วก็มันก็ล่มไงครับล่มแล้วล่มอีกอะไรอย่างเงี้ยหลังจากสถานการณ์แพร่ระบาดระลอกแรกเริ่มดีขึ้นเราก็มีมาตรการ แล้วก็มีการผ่อนคลายเรื่องวีซ่าแล้วก็ทำให้มีแฟนๆของหลายคนเริ่มเข้ามาได้แต่แน่นอนว่ามีการเล่นการกักตัวสิบสี่วันมาตลอด มียกเว้นลดวันกักตัวให้แค่เดือนเดียวแล้วก็กลับมาเล่นกักสิบสี่เหมือนเดิม ก็เป็นการย้อนความนิดนึงนะครับตอนนั้นเขาก็เสนอเป็นภูเก็ตโมเดลขึ้นมาประเมินว่าภูเก็ตเหมาะที่สุดในการเป็นพื้นที่นำร่อง ออฟก็เคยเสนอขอย้อนนิดนึงเสนอว่าตอนนั้นนะตอนนั้นนะโอ้โหตั้งแต่ช่วงพูดน่าจะสักสิงหาปีที่แล้วเลยออฟบอกว่าให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นห้องทดลองปิดเกาะไปเลย หมายถึงว่าปิดจากโลกภายนอกแล้วให้เข้ามาทางเครื่องบินอย่างเดียวตอนนั้นเรายังไม่มีวัคซีนด้วยซ้ำก็คือระดมการแพทย์ไปคือเอาเป็นตัว test ดูก่อนว่าถ้ามีการติดเชื้อก็ส่งไปรักษาหรืออะไรเงี้ยก็จบแล้วแล้วคนที่เข้ามาก็คือเริ่มจากประเทศเสี่ยงต่ำก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มรายชื่อไปเรื่อยๆอะไรกันไปปรากฏว่าสุดท้ายพี่เขาไม่ได้ทำ เพราะว่าติดเชื้อนิดเดียวก็ไม่ได้ตอนนั้นคือเขาก็กะเล่นความ perfect แบบนี้แหละ ว่าการติดเชื้อต้องเป็นศูนย์ ผู้ว่านั่นแหละไม่ได้บอกผู้ว่าคนไหนนะคนนั้นแหละเป็นคนพูดเอง ต้องศูนย์ เราต้องเปิดแบบปลอดภัยสุดๆเพื่อประชากรปรากฏว่าประชากรปลอดภัยเลยครับแต่ว่าก็อดตายไง แล้วก็ช่วงนั้นนะครับเมืองท่องเที่ยวทุกพื้นที่ในประเทศเริ่มทยอยปิดกิจการชั่วคราวเพราะลำพังแค่ไทยเที่ยวไทยนั้นไม่สามารถพยุงผู้ประกอบการได้ คือรายได้จากคนไทยนี่มันเป็นแค่หนึ่งในสามของรายได้ทั้งหมดเท่านั้นเองแล้วก็คนไทยก็เงินน้อยลงแล้วด้วย การจะหวังให้คนไทยเที่ยวกันเองแล้วฟื้นตัวได้เหมือนที่จีนเขาเป็นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เขาก็มีเราเที่ยวด้วยกันก็ไม่ได้เรื่องนะครับกระตุ้นอะไรแทบไม่ได้ทั้งที่ให้ส่วนลดจูงใจอะไรต่างๆก็เลยขับเคลื่อนภูเก็ตโมเดลครับก็ได้พูดไปแล้วแหละก็สุดท้ายก็ล่มมีคนมาได้แค่ต่างชาติมาได้แค่ไม่กี่ร้อยคนจำได้ไหมมี Special Tourist Visa แล้วก็โฆษณากันยกใหญ่ไปทั่วโลกเข้ามาทีหนึ่งอยู่ได้ตั้งเก้าเดือนแต่สุดท้ายก็แป๊กมีคนมาด้วย Special Tourist ได้น่าจะแค่พันกว่าคนเท่านั้นเองเพราะมันขอยากมหาโหด ก็คือเราเริ่มเปิดในตอนนั้นแต่ว่ามีเงื่อนไขการกักตัวสิบสี่วันกลายเป็นว่าใครก็เข้าไทยได้เรามีฟรีวีซ่าด้วยมาด้วยฟรีวีซ่าก็ได้หรือมาขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ ก็ได้แต่ถ้ายอมรับการกักตัวสิบสี่วันทั่วโลกเข้าไทยได้ก็คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ ก็คือทำให้หลายคนมาได้ไงอย่างที่บอกแต่ว่าสุดท้ายถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวแล้วก็คือแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่ามีการกักตัวอยู่นั่นเอง คือเขาเรียกว่ามาตรการของเขาอ่ะจริงๆอาจจะกะว่าคืออยู่บนหอคอยไงคิดว่าทำแบบแค่นี้เราจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคือเขาตั้งนโยบายผิดแต่บังเอิญมันได้ผลประโยชน์กับกลุ่มของเราพอดีที่อยากให้แฟนต่างชาติเข้ามาก็โอเคไปแต่ว่าเหมือนเล็งไว้อย่างนึงแต่ว่าไอ้ที่เล็งไว้มันไม่ได้ไงแต่มันได้ข้างเคียงนิดๆหน่อยๆแทน แล้วภูเก็ตโมเดลล่มเพราะอะไรส่วนหนึ่งเพราะแรงต้านของคนในพื้นที่เหรอตอนนั้นเราก็สงสัยตกลงยังไงเนี่ยก็คือนึกว่าเขาเล่นความ perfect เองบอกว่าคนในพื้นที่ต้านเอาก็สงสัยนะตอนนั้นเอาก็พูดบ่อยเลยภูเก็ตเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าด้วยซ้ำของรายได้ทั้งหมดเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวแล้วคนในพื้นที่เนี่ยคนที่ต้านเนี่ยคือใคร ถ้าบอกว่าเป็นประชาชนตาดำๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยแหมคือมันก็ใช่แต่ว่าปกติประเทศนี้เคยให้ความสำคัญกับเสียงประชาชนขนาดนั้นเลยหรือ เขาก็อ้างคนในพื้นที่มีแรงต้านบอกไม่พร้อมรับต่างชาติกลัวนั่นกลัวนู่นกลัวนี่ everything jingle bell <laughs> คือพวกที่ต้านเนี่ยคือตอนนี้ยังมีกินอยู่ใช่ไหม รัฐบาลก็เลยเลี่ยงไปใช้ Special Tourist Visa ก็คือกะเล่นเสียๆอยู่ยาวนะครับอันนี้ก็เอาแค่สรุปสุดท้ายแล้วมีเข้ามาแค่หลักพันคนไม่มีนัยสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือเมืองท่องเที่ยวหลักๆของประเทศกลายเป็นเมืองร้างเช่นภูเก็ตสมุยพัทยาโรงแรมร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกบริษัทนำเที่ยวรถขนส่งจำนวนเกินครึ่งยังปิดกิจการชั่วคราวแรงงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตกงานไปกว่าหนึ่งล้านคน เอาก็สงสัยไอ้พวกที่คนที่ต้านเนี่ยคือเข้าใจว่ากลัวแต่ว่าส่วนใหญ่เขาทำอะไรกัน ในเมื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของจังหวัดมาจากการท่องเที่ยวแล้วคุณที่ต้านเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำบริษัทพวกนี้ แล้วคุณทำอะไร ก็สรุปว่าถ้ารอบนี้ยังยังไม่สำเร็จอีกหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย คือมันถูกต้องที่เขาจะเปิดไม่ได้ค้านแต่แค่สงสัยในเรื่องของวิธีการเพราะครั้งที่แล้วก็เล่นเลขศูนย์ก็ก็ไม่ได้ไม่สำเร็จและรอบนี้ก็จะศูนย์อีก แล้วอย่างที่บอกนะถ้ามันมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นคือยังไงจะใจแข็งได้แล้วหรือจะไปจิตตกกันอีกครับแล้วก็พูดถึงแผนใหม่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งก็ขอสรุปนิดเดียวก็คือหนึ่งกรกฎาคมได้เฉพาะภูเก็ตที่เข้ามาโดยที่ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องอยู่ในภูเก็ตเจ็ดวัน แล้วก็อยู่ใน seal route ก็คือเฉพาะพื้นที่ที่เขาจัดไว้แล้วก็จะต้องฉีดวัคซีนครบโดสหนึ่งเข็มหรือสองเข็มแล้วแต่ยี่ห้อเท่านั้นถึงจะไม่ต้องกักตัวได้ อ่าแล้วก็พอหนึ่งตุลาอีกเก้าจังหวัดก็จะตามภูเก็ตมาตอนแรกให้ภูเก็ตอย่างเดียวเก้าจังหวัดก็มีกระบี่พังงา สุราษฎร์ซึ่งจะมีสมุยพังงานเกาะเต่าแล้วก็ชลบุรีที่มีพัทยาแล้วก็เชียงใหม่กรุงเทพ เพชรบุรีประจวบและบุรีรัมย์ เพราะจะจัดงานแข่งรถเลยให้บุรีรัมย์ได้ด้วย แล้วก็ตอนนี้คือเราก็มีวัคซีนแล้วใช่ไหมครับแต่ยังมีจำนวนจำกัดเขาก็จะไประดมฉีดให้กับสิบจังหวัดนี้เพื่อให้เปิดให้ได้โดยเฉพาะภูเก็ตต้องได้ไปเยอะที่สุด เหมือนจะมาถูกทางแล้วแต่มันติดแค่เรื่องของยังเล่นเลขศูนย์อยู่เท่านั้นเอง แต่ว่าการเปิดรอบนี้ได้รับการตอบรับดีมากจากคนในพื้นที่ทั้งภูเก็ตและจังหวัดในแผนพร้อมแย่งกันส่งเสียงว่าพื้นที่ตัวเองพร้อมรับต่างชาติไม่ใช่อะไรมีวัคซีนแล้วฉะนั้นก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีการติดเชื้อมาอีกหลังจากเปิดรับเนี่ยคุณจะไม่จิตตกแล้วใช่ไหมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น อาจเป็นเพราะเวลานี้กลัวอดมากกว่ากลัวตายก็สงสัยว่าที่เขาบอกว่ามีคนต้านตอนนั้นน่ะตอนนั้นคือพวกนั้นยังยังอยู่ได้อยู่ใช่ไหมแล้วตอนนี้ชักจะไม่ได้แล้วก็เลยอยากจะเปิดหรือเปล่า เขาบอกว่าครั้งก่อนหมายถึงปีที่แล้วรัฐพร้อมแต่ผู้ประกอบการไม่พร้อมอ่ารัฐอยากเปิดแต่ผู้ประกอบการยังไม่อยากกลัวติดโควิดเราไม่คุ้มหรือเปล่าแต่ตอนนี้รัฐพร้อมและผู้ประกอบการก็พร้อมเหรอ <laughs> นึกว่ารัฐไม่พร้อมเพราะว่าวัคซีนไม่พอเอ่อหวังว่าทุกอย่างจะเดินหน้าอย่างราบรื่นช่วยกันพลิกฟื้นเศรษฐกิจทำให้ ธุรกิจพอมีกระแสเงินสดปั๊มหัวใจท่องเที่ยวให้กลับคืนชีพได้บ้าง ก็หวังว่าถ้าเปิดแล้วแล้วมีการติดเชื้อโผล่ขึ้นมาสักนิดนึงมันคงไม่เยอะหรอกก็จะไม่กลับไปจิตตกเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมว่าประเทศเรานี้เป็นประเทศที่โชคดีมากๆเพราะว่าปัจจุบันคือเป็นการท่องเที่ยวอันดับสี่ของโลกได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยแต่ก็ถือว่าการท่องเที่ยวนี่มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอ่ะมันมีของมันมีอยู่แล้วอ่ะแถมยังสร้างรายได้ได้เป็นอันดับต้นๆของรายได้ทั้งหมดของประเทศอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็มาดูกันต่อไปว่ายังไงคือทั้งแผนการเล่นเลขศูนย์ก่อนเปิดแล้วก็หลังเปิดถ้ามีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาจะกลับมาจิตตกอีกไหมหรือว่าจะกล้าๆกันแล้วนะครับก็รอดูกันต่อไปทีนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ